วันนี้วันพุธที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาจารย์ชลประทานได้ปลงผมที่วัดพุทโธอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ช่วงประมาณเก้าโมงกว่า
รู้รู้ว่ามาบวชเลยรีบไปรอบุญเลย รู้ว่าไม่ได้มามาไม่ไหวเลยรีบรีบเอาไปเบียดมา พ่อสาว เยอะเลย
อยากจะได้อย่าง อยากอยาก อะไรครับก็เลย เอออยู่บ้านแล้วอาทิตย์ ไม่เติม เติมแล้ว
อาจารย์มันแจ็คงงว่าอาจารย์จะบวชอ่ะ <laughs> แล้วจะได้มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อใช่ไหม
ที่วัดพุทโธก็จะใช้ใบโพธิ์
อ่า
แทนใบ ดอกบัวเหมือนที่ถ้าหมู่คณะที่วัดธรรมกายก็จะใช้ดอกบัวแต่ที่นี่ก็จะเป็นใบโพธิ์ แทน
ใช่แกง ไอ้วนหายาก
เหมารถตู้ที่เราไปงานศพกัน เขาคิดวันละพันห้าแล้วก็เหมาไปเลยวันนึงเนี้ย เดี๋ยวน้ำมันเนี่ยเขาจบ เห็นไหม ง่ายด้วยไม่ต้องมีภาระกันด้วยเห็นไหม
เข้าเรียน เข้าเป็นคนเองบอก
ตามน้อย
เหรอ
วันนี้ต้องไปทำยังไง
นะ
นวดเอาจะตัวเองนะ จะไม่ถึง เฉพาะเฉพาะโยมนะ ไม่ใช่พวกเรา
สาสะ
ไม่ใช่จะมี
ล้าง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 
ล้างเรียบนี้ต้อง
ล้างแล้วก็แสบตรงนั้นอ่ะโอ้ย
ไปเป็นฤาษี
ได้อยู่เยอะ อ่ายังไม่กลับยังไปล่ามเขาฉันล่าม ไปล่ามเขา เนี่ยไว้ยังนี่ก็ดีนะ เนี่ยไว้ยังนี่ก็ดี เขาไปทางไหนมาทางไหนหลวงพ่อยันตา เขานึกว่าหลวงพ่อยันตามาแล้ว
อ๋อบุญไม่มี
อาจารย์ไพศาลไปไหน ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ถวายปัจจัยก่อนนะสี่ลูก
อ้าว มีถวายปัจจัยอีกเหรอ
ใช่
เป็นประเพณีเนาะ
ถวายปัจจัย
ประเพณีตามหลักปฏิบัติ เราจะทำกี่มากเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหา
ยาก
เป็นน้ำ เอาสุดท้ายเอาสุดท้าย
เดี๋ยว
นี่นี่ท่านเอาเอาซองซองสีชมพูไปไหนแล้วลูก
รับตามเลยรับตามเลย
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่อันนี้นี่นี่เอาถวายถวายพระก่อนลูก
มีอะไรมาหานี่ยังใคร
วันพุธ วันจะมาหาที่ที่
ไปไปไป
เป็นน้ำ
เอาไป
ก็จะเป็นอย่างบ้างเพราะมันมีที่
วันวัน วัน
ถ้าเราประจำอยู่ตลอดค่อยเอาเอา คนหลายคนเนาะ
วันไหนเราไม่หายใจเลย จัดทำงานสุดที่กันหนักด้วยนะสามวันเขาไม่มีเวลาพักที่วัด เอาการสวดมนต์เวลาสวดแล้วต้องสวดในเวลาที่กันนี้ อะไร ทำให้มันรู้เรื่องไปเลย ใช่ไหมแต่ครูสอนมา อะไร
โอ้คืออะไร คืออะไร มันไม่ใช่ ทางนั้นก็จะได้จะมีอะไร
อ้าวแล้วแล้วตรงนี้ไม่เอาออกเหรออาจารย์ชน ตรงนี้ไม่เอาออกเลยดีนะเนี่ย
ก็ไม่ให้พระท่านช่วยเอาออกให้เลยนะเป็นมงคลนะ นิมนต์พระออกเลยเป็นมงคลกับตัวเอง แล้วคุ้มเสร็จคนนี้นะก็ไปคนนู้นต่อ ถอดออก
ป่าบ้านเล็ก ป่าบ้านป่าที่นี่ คนละตำบล